สวัสดีจ้า มาพ้อกับครัวบุญมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ครัวบุญมาไปตลาดได้หยังมาแหน่ ได้สายบัวเด้อจ้า เดี๋ยวเราสิมาแกะสายบัวกัน แล้วก็ได้ปลาทูจ้า มื้อนี้สิแกงสายบัวเนาะ แช่น้ำมะขามเปียกไว้แล้วก็สิมีหัวหอมนำจ้า เดี๋ยวเรามาแกะสายบัวกันจ้า สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งจ้า ครัวบุญมาสิพามาปอกสายบัวแล้วจ้า ต่อให้เราซื้อมาที่เขาปอกแล้วปานใด เราก็ต้องมาปอกเองอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ มันสิมีใยอยู่ในนี่จ้า แม่ครัวก็สิเด็ดเอาบ่หลาย บ่เด็ดยาวจ้า เพราะว่ายามเรากินมันลำบากในการกินนะจ้า เด็ดให้พอดีคำเลย เอาลอกออกอีกเทื่อหนึ่งนะจ้า สิไปแกงสายบัวนี่ มาเบิ่งว่าครัวบุญมาสิแกงสายบัวแบบใดเด้อ มื้อนี้เด้อ แกงใส่ปลาทูจ้า แกงให้ย่ากิน ย่ามักกินแกงสายบัวคือกันแหละจ้า ผัดหรือว่าแกงลาวก็มักจ้า เดี๋ยวเฮ็ดแหละ เดี๋ยวให้แม่ครัวปอกสายบัวกันนะจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดต่อไปจ้า สายบัวเฮาลอกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า อันนี้ปลาทูนี่เอาไปทอดมาแล้วจ้า แม่ครัวสิบ่ใส่ทั้งโตเลยจ้า บางคนเพิ่นก็ใส่ปลาทูสดๆลงไปเลยเนาะ แต่ว่าแม่ครัวนี่สิเฮ็ดให้ย่ากินง่ายๆจ้า สิมาแกะปลาทูออกก่อน ปลาทูก็ซื้อมาโตบ่ใหญ่หรอกจ้า พอดีสิไปเอาแพ็คใหญ่ล่ะ เบิดก่อนจ้า เฮาสิแกะเอาแต่เนื้อปลาทูเด้อจ้า แม่ครัวสิเตรียมเนี่ย สิแกะเอาแต่เนื้อปลาทูลงไปแกง สิเอาก้างเอาหยังออกให้เรียบร้อย เวลาย่ากินก็กินง่ายจ้า นี่ปลาทูเฮาแกะเด้อจ้า สูตรครัวบุญมา สิบ่ใส่ปลาทูเป็นโต สิบ่ใส่เป็นทูเป็นโตแล้วจ้า สิเฮ็ดให้คนกินกินง่ายๆที่สุดละจ้า บางคนเพิ่นก็เอาปลาทูลงแบบบ่ทอดบ่หยังก่อนนะจ้า แม่ครัวย้านคาว แม่ครัวก็เอาไปทอดมาก่อน แล้วก็มาแกะ มาแกะเอาก้างออก เอาหยังออกจ้า เฮาก็สิใส่เป็นชิ้นๆจั่งซี้ล่ะจ้า จ้า เดี๋ยวมาแกะปลาทูกันเลยจ้า มาเบิ่งเครื่องปรุงเฮาจ้าว่ามีหยังแหน่ เครื่องปรุงหลักๆนะจ้า ก็สิมีกะปิ หอมแดงจ้า พริกไทย มื้อนี้แม่ครัวลืมซื้อพริกไทยเม็ดอีกแล้วจ้า ได้พริกไทยป่นนะจ้า เฮือนมีพริกไทยป่นก็ใส่พริกไทยป่น น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะจ้า เดี๋ยวเฮาสิเอาหัวหอมนี่จ้า ลงไปตำนะจ้า หอมแล้วก็ พริกไทยนี่จ้ะ ใส่ไปโลดตำเลยจ้ะ แล้วก็กะปิตำใส่กันเลยจ้ะอันนี้คือเครื่องที่เฮาสิไป แกงสายบัวเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวนี้จ้าเฮาสิใส่แบบนี้จ้ะ เดี๋ยวเฮาก็ตำจ้ะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้ะให้ละเอียดเลยจ้ะ จ้าพอเฮาตำเครื่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาไปแกงกัน ก่อนอื่นนะจ้าเฮาสิเทกะทิลงไป มื้อนี้แม่ครัวใส่กะทิ ขวดบ่ใหญ่หรอกจ้าเดี๋ยวเฮาสิเติมน้ำลงไปอีกเลยจ้าซั้นน้ำน้อย ใส่กะทิลงไปจ้า จ้าแล้วเฮาก็ตัก หัวหอมที่เฮาตำใส่กะปิกับพริกไทยอะจ้ะลงไป จ้า เดี๋ยวแม่ครัวสิเติมน้ำอยู่เด้อจ้า น้ำมันน้อยไปนิดนึงเดี๋ยวก็สิเติมน้ำ เอาน้ำล้างครกหน่อยจ้า เดี๋ยวเราก็เติมน้ำล้างครกลงไปหน่อยนึงนะจ้า นี่ พอน้ำเริ่มเดือดแม่ครัวสิปรุงเลยได้อจ้าใส่น้ำตาลปี๊บไป2ก้อน ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยจ้า จ้าพอเราใส่น้ำมะขามเปียกกับ น้ำตาลปี๊บลงไปแล้วจ้าเราสิใส่สายบัวลงไปเด้อบัดนี้ เติมสายบัวลงไปเลยจ้า แต่เราใส่น้ำมะขามเปียกก่อนน่ะแม่ครัวรับรองเลยนะจ้าว่าสายบัวสิบ่ดำสายบัวก็สิงามคือเก่าปลาทูสิใส่ทีหลังจ้าเพราะปลาทูทอดเรียบร้อยแล้วเนาะ จ้า เอาก็ใส่สายบัวลงไปเลยจ้า แม่ครัวมักกินสายบัวก็ใส่สายบัวหลายจักหน่อย จ้าถิ่มให้เดือดกันจ้าแล้วเรามาซิมรสชาติกันจ้า จ้าพอสายบัวเราสุกแล้วจ้า เราใส่ปลาทูลงไปเลยจ้า ปลาทูแม่ครัวก็สิแกะเรียบร้อย เพราะว่า คนกินสิได้กินง่ายๆจ้าบ่ต้องมานั่งแกะอีกเลยจ้า สังเกตสายบัวเด้อจ้าสายบัวสิบ่ดำเด้อจ้า บ่ต้องย้านสายบัวแข็งเด้อจ้าซั้นใส่น้ำมะขามแล้วมันบ่แม่นผักอย่างอื่นจ้าสายบัวก็นุ่มคือเก่า สูตรนี้นะจ้าสายบัวสิบ่ดำแต่เราปรุงเครื่องก่อนใส่น้ำมะขามจักหน่อยอะจ้า มันก็สิออกรสชาติ กะปินะจ้ามันก็เค็มอยู่แล้วมันก็สิออกเค็มๆมันๆส้มๆนิดนึงอะจ้า หวานนิดนึงใส่เราใส่น้ำตาลไผมักหวานคือจั่งแม่ครัวก็ใส่น้ำตาลคือจั่งแม่ครัวก็ได้จ้า เมนูนี้ง่ายๆแล้วเลยเด้อจ้านี่จ้า เดี๋ยวเราไปจัดโต๊ะกันเลยจ้า จ้าพร้อมเสิร์ฟยาได้แล้วจ้านี่จ้า แกงสายบัวใส่ปลาทูของเราแล้วจ้า ไผซิมรสแล้วอยากปรุงน้ำปลาเพิ่มก็ได้จ้าแต่แม่ครัวบ่ได้ปรุงเพิ่มเพราะว่าแม่ครัวใส่ความเค็มของกะปิ แล้วย่าก็เป็นคนบ่ค่อยกินเค็มอะจ้า แม่ครัวก็ปรุงส่ำที่เราคิดว่าครอบครัวเรากินนะจ้า ไผว่าเฮ็ดตามแล้วคือบ่แซ่บคือแม่ครัวเฮ็ด ปรุงตามใจเจ้าของเลยจ้าแม่ครัวเฮ็ดให้เบิ่งแบบเป็นวิธีเฮ็ดของแม่ครัวว่าครอบครัวแม่ครัวกินจั่งซี้เนาะจ้า แล้วแล้วต้มกะทิปลาทูใส่สายบัวของเราจ้า สูตรนี้รับรองว่าสายบัวบ่ดำนะจ้า และน้ำกะทิเราอาจสิสีเข้มข้นขึ้นมานิดนึงเพราะเราใส่กะปิ ไผมักก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยจ้าฝากกดติดตามช่องครัวบุญมาด้วยจ้าขอทุกคนสุขภาพแข็งแรงจ้าสวัสดีจ้า